กัมพูชาละเมิดข้อตกลงหยุดยิงหลังจากที่ประชุมเมื่อวานนะครับได้มีการข้อตกลงนะครับเพื่อจะหาข้อยุตินะครับในการเกิดสงครามครั้งนี้นะครับโดยการสั่งหยุดยิงทั้ง2ประเทศนะครับก็มีผลเวลาเที่ยงคืนที่ผ่านมานะครับแต่ปรากฏว่านะครับตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงช่วงเช้าวันนี้นะครับกัมพูชายังคงมีการยิงอาวุธเข้ามาในฝั่งไทยนะครับทางด้านโฆษกกองทัพบกนะครับยืนยันแล้วนะครับทางกัมพูชายังมีการยิงอาวุธเข้ามาทางฝั่งไทยอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับทางไทยนะครับได้มีการยิงตอบโต้เข้าไปนะครับแต่ก็จะเริ่มจากอาวุธที่เบานะครับจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าฝั่งกัมพูชานะครับหรือว่าเขมรนะครับมีการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงนะครับทางไทยนะครับได้มีการเก็บหลักฐานนะครับเกี่ยวกับการละเมิดข้อตกลงยิงนะครับแล้วก็ส่งไปยังผู้นำประเทศต่างๆนะครับที่มีการเข้าร่วมเป็นสักขีพยานหยุดยิงในครั้งนี้นะครับโดยข้อตกลงหยุดยิงเมื่อวานนี้นะครับก็จะมีการให้ทหารทั้งสองฝ่ายนะครับระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับเข้ามาเจรจาเพื่อจะหยุดยิงแล้วก็มีการลดระยะนะครับเพื่อจะไม่เพิ่มกำลังทหารมากขึ้นนะครับแต่ล่าสุดนะครับทางกัมพูชาเบี้ยวนัดนะครับจนกระทั่งเวลา 10 โมงกว่าแล้วก็ยังไม่มาตามนัดอีกเช่นเคยนะครับนี่แสดงความชัดเจนนะครับว่าทางกัมพูชานะครับต้องการจะทำการตอบโต้นะครับหรือว่าให้มีการยิงกันเกิดขึ้นอีกนะครับเดี๋ยวเราต้องมาตามต่อเรื่องนี้นะครับหากมีข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวเราจะมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบอีกนะครับสวัสดีครับ